ท่านประธานขออนุญาตครับ
คือผม อนุญาตคงไม่ได้ท่านไม่ได้ ขอไปยติไว้
ผมไม่ได้ไปยติผมกำลังขอหารือท่านประธาน
ครับได้ครับหารือได้
ขอเวลาไม่เกิน1 นาทีท่านประธานครับ มาตรานี้และถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง กำลังเป็นประเด็นที่เกิดความขัดแย้งในสังคมในภาพรวมอย่างกว้างขวางมีผลต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศอย่างมากมายมหาศาล ท่านประธานครับประเด็นนี้ถ้าหากว่าผ่านวุฒิสภาไปเนี่ยเป็นประเด็นที่จะ มีทั้งบวกและลบไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง ขอหารือท่านประธานว่าถ้าจะ มีการพักสัก10 นาทีซึ่งไม่ได้เสียเวลาในภาพรวมของการพิจารณากฎหมายฉบับนี้เลย ให้กรรมาธิการเสียงข้างมากกรรมาธิการเสียงข้างน้อยท่านไปตกลงกันให้ได้ข้อสรุปมาให้สมาชิกวุฒิสภาประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากจริงๆแล้วก็มีประเด็นโต้แย้งมากมายเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราผ่านไปโดยที่ความเข้าใจของสมาชิกยังไม่ได้ครอบคลุมอย่างกว้างขวางอย่างละเอียดลงลึกในรายละเอียดดังที่ทั้งฝ่ายข้างมากและข้างน้อยได้ลงมาแล้ว ผมแปลกใจคือรัฐบาลเสนอร่างมาสภาผู้แทนราษฎรไปปรับแก้และเป็นกลายเป็นประเด็นที่เกิดความขัดแย้งมหาศาล10 นาทีไม่ได้ใช้เวลามากเลยท่านประธานครับขออนุญาตเถอะครับ
พักเพื่ออะไรครับเพราะว่าจะเป็นการลงมติในถ้อยคำเพียงกากอ้อย นะครับซึ่งก็มีการอภิปรายมีการโต้เถียงกันในประเด็นเหล่านี้แล้วทางท่านประธานกรรมาธิการยืนยันขอให้ ลงมตินะครับ